Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
อ่างทองสู้สู้เย้
กลับมาชมรายการกันต่อนะครับเมื่อกี้พักโฆษณาซับน้ำตากันให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับคราวนี้มาฟังทางฝั่งอ่างทองกันบ้างนะครับเราจะคุยกับประธานชมรมวิทยุกระจายเสียงของจังหวัดกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่
ผมยังคงยืนยันเจตนารมณ์เดิมนะครับ
ครับ
เราจะทำพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่ง เพื่อจะให้เป็นแหล่งอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไว้ให้กับคนจังหวัดอ่างทองและก็ภาคกลางขอบคุณครับ
เอาละครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะ เชิญน้องฟ้าจ้ามาเลยน้องฟ้าจากอ่างทอง
มา
เธอนอกใจฉันก็เปรียบเธอนั้นค่ะฉันดาวดินหากเธอยังเหยียบธรณินฉันจะขุดดินแช่งเธอ ทุกวัน
กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะคะ
ไม่มีอะไรกดดันนะ
ไม่กดดันนะ
อืม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะมีอะไรจะบอกเอ็มครับ
แสดงว่าเรากดดันตัวเองนะตอนนี้เนี่ย
เออกดดันตัวเองเปล่า
ไม่กดดันตัวเองมีคนมาทำให้กดดัน
ไม่กดดันตัวเองนะ
เราเตรียมเพลงอะไรมาคะ
เพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาของคุณรัชนกศรีโลพันธ์ค่ะ
โอ้โหพร้อมไหมคะน้องฟ้า
พร้อมค่ะ
มาฟังครับเขียนฝันไว้ข้างฝาโดยน้องฟ้าจากอ่างทอง
เขียนติดฟ้าห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหั วเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังค้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมันจากแม่นั้น ยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย ส่งคืน
โอ้โห วันนี้มันวันอะไรเนี่ย มามาแบบเดียวกันเลยขึ้นรถทัวร์
เข้าใจหรือยัง นี่ก็ลาพ่อลาแม่เหมือนกัน
ลาพ่อลาแม่เหมือนกันเลย
เงินพันหนึ่งนี่ก็จะเก็บได้เป็นเดือน
โอ้โห
โอ
โอ้โหวันนี้เหมือนจัด้อาวุธมาทางเดียวกันเลยนะฮะฮะ
พี่สุขอบอกว่า น้องร้องเพลงนี้ผาดโผนได้ดีกว่า original เขาอีก
อ่า
เขาใส่ลูกรายละเอียดของเสียงไม่ว่าจะเป็นลูกขยัก
ฮะ หมอ
เหมือนจะมันไม่เชิงไม่เชิงว่าเป็นลูกคอมันเป็นลูกเล่นเป็นเทคนิคนะคะซึ่ง
ลูกเล่นเยอะกว่าอีก ฮะ
ค่อนข้างมากกว่าเจ้าของเพลงด้วยซ้ำร้องดีค่ะ
อืม อ่า
ร้องดีมาก
ยอมรับว่าไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนนะครับไม่เคยจริงๆแต่ว่าการที่ร้องเพลงแล้วคนไม่เคยได้ยินแล้ว
ครับ ฮะ
ติดตามอยากฟัง ถือเป็นเรื่องยากแล้วเสียงพลังดีอย่างนี้นะ บอกได้คำเดียวนี่คือเพชรที่พร้อมจะได้รับการเจียระไน
ครับ
เป็นมืออาชีพ
นี่พี่แอดยังแย่เลยนะเนี่ยพี่แอดยังคุมไม่อยู่เหมือนกัน
เก่งครับเก่ง
ซาบซึ้งนะซาบซึ้งนะพี่นะอ่าโอเค
โอ้โห
เพลงสองเพลงนี้ครับ
ครับ
จากลำพูนมาเจออ่างทอง
เนื้อ
ครับ
เนื้อเรื่องเล่าเหมือนกัน
เนื้อหาเดียวกัน
ใช่
เศร้าเหมือนกัน
เลย
ฮะ
แต่คนนี้เศร้าแล้วมีพลังเศร้าแบบจะต้องสู้ชีวิต
เออ โอ้โอ้
เพราะมาก
โอ้
ชอบมาก
โอ้โห
ให้สามคำเป็นภาษาจีนก่อนพูดอย่างอื่นเลย
ว่า
ชุกมวยเกียแปลว่าปล่อยของเมื่อกี้คือการแสดงที่เรียกว่าปล่อยของ คราวที่แล้วเนี่ยน้องมาน้องก็มาแช่งคนนู้นแช่งคนนี้
เพลงแรงแจ้ง
คราวนี้พี่ก็ดูอยู่ว่าอารมณ์เนี่ยจะต่างไหมอารมณ์ที่ถ่ายทอดในวันนี้น้องฟ้าเนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดอารมณ์จนพี่เห็นภาพน้องเป็นนักศึกษาเป็นคนนั้นกำลังเก็บเงินกำลังจะทำนู่นทำนี่เพื่อคุณพ่อคุณแม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาพหมดเลย แล้วไม่มากไปไม่น้อยไปภาษาไทยนี่ได้ตัวพอผ่านไปคือตัวพอภาษาอังกฤษได้ตัวดีไปคือพอดีมากๆในการถ่ายทอดอารมณ์ไม่เยอะไม่น้อย
อันนี้เป็นมุกหรืออะไร
เปล่าเปล่าเปล่าเป็นคำพูดที่อยากจะนำมาใช้ว่าเรามีความรู้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ขอสามคำพี่แอดบอกว่าพี่แอดให้สามคำ
สามคำเลยพี่แอด
พอตะไก่
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่ดีเขาบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำอ้วนล่ำอยู่ที่ทำตัว ภาษาจีนเรียกว่า ลือจ่อห่อลืออ่อยห่อลือตัวปุ้ยลือไก่กี่ม้วย
คือนักร้องเนี่ย จะต้องเข้าใจเพลง แล้วเวลาที่ร้องเพลงนั้นเนี่ยต้องทำให้คนที่ฟังเห็นภาพของเพลงเพลงนั้น
ของเพลงนั้น
วันที่เขาแช่งเราก็เห็นรู้สึกได้เลยถึงผู้หญิงที่โกรธแค้น
โอ้โห
มันอย่างนั้นอย่างนี้
กินให้ไส้ขาดอย่างนี้
ทุกคนรู้สึกตามไป
สมจิตนี่สะดุ้งเฮือกเฮือก
วันนี้ก็เห็นภาพของอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความโกรธแค้นแต่เป็นความตั้งใจที่อยากจะไปหารายได้มาช่วยพ่อแม่ไปเติมฝันให้ครอบครัว
มันเก็บเงินที่ทีละน้อย
เราก็เห็นภาพนั้นจริงๆคือวันนี้ต้องไม่ต้องบอกว่าผมไม่ได้คอมเมนต์น้องฟ้าแต่อยากจะพูดเปรียบเทียบหรือเอ่อยกตัวอย่างอะไรบางอย่างว่าเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ นักร้องต้องทำให้ได้นะครับเมื่อกี้เราเห็นน้องดาวถึงตอนท้ายเอาไม่อยู่กลายเป็นว่าเล่นกับไฟไฟมันก็ไหม้มือแต่น้องฟ้าเนี่ยพอเล่นกับไฟแล้วเอาอยู่เลยผลักไฟเข้าไปหาพี่แอด
โอ้โหพี่แอดเลย
ไม่มีอะไรคอมเมนต์น้องฟ้ามีแต่อยากจะปรบมือให้ขอบคุณครับ
โอ้โห เริ่มต้นลำพูนนำอยู่ยี่สิบคะแนนหลังจากร้องครบไม่แน่ใจแล้วว่ายี่สิบพอหรือไม่พอ
รอสักครู่เดียวครับ
ครับ